สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้ก็ มื้อเช้านะคะตาเหมือนเดิมนะคะ
ใส่ปลานะอะไรว่า
เป็นต้มยำ หมูนะคะ แล้วก็เป็น ส้มปลาจ่อม
กูไว้หรือว่า
น้าก็มาแล้วนะคะ จะออกพรรษาแล้วนะ กลับมาแล้ว
เออพอชื่อยัง
แต่ปุ๊ก็ต้องอยู่รอ
เจ็บหลังเนี่ย เป็นแมว
นะคะ ดูยายวันที่ตาไปหาหมอก่อนนะคะ
แต่การลูกนี่บอก
วันนี้ก็กินมื้อเช้าแล้วก็
เอาดินบ้านเนี่ยแปลงพักเลย เป็นผู้
พูดคุยนะคะกับลูกกับหลาน
ผู้ก็กูไว้แปลงพัก มันตกลูกพี่
ตุ่มโฮมมื้อเช้าก็กินก่อน
แปลงพักไว้ ป้าสิแปลงพักกูแปลงพักไว้
ตาก็ยังกินข้าวแซ่บอร่อยอยู่นะคะ
หน้าละ
นี่แหละน้าคนนี้ก็จะอยู่กับตาแล้วก็ยาย
แต่กูแปลงพักไว้บริการเนี่ยแปลง
ประจำ
เขาแปลงพัก
ก็มีอีกน้าคนหนึ่ง
เป็นอาทิตย์องศา
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ อย่างน้อย 4-5 นาทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ
น้ำมันกินมั้ย
แล้วเราก็มาดู
แรงไก่แรงไก่
ตากับน้ากินแซ่บมื้อเช้านะแบบไม่ง่ายๆบ้านเราเนาะ
อยู่ไว้ยามขี้ตมเลย
ก็พูดคุยกันไปนะคะ
อยู่พื้นได้ขี้ตม ยามนี้
นั่นก็เป็น น้าเหมือนกันนะคะก็
ตามละตามได้อยู่มันตรง
มี
ดูบ่โอ้ปลาไทยเนาะ
คนนี้คนที่ 3เนาะคนที่ไม่ได้ทานนะคะ จะเป็นคนที่3คนนี้จะเป็นที่ทานด้วยจะเป็น
แล่นวนฮะ
คนสุดท้ายนะคะ ที่อยู่กับตากับยายประจำ
เล่นบ่
ก็เพิ่งมาเมื่อคืนนะคะ
เอาสิ
ฮะ
ไปขึ้นด่าน
แซ่บๆมื้อเช้าด้วยกันค่ะ
นี่ใหญ่นะ บ่ ว่าลูกกระบะมันเบิดแล้ว
ผมเราก็หนีหน่อยด่าน
เขาอะไรได้เป็น เอามาชนทางอันนี้เนาะทัดทางเข้าไป
เป็นผู้
ลูกลัง
มีผู้
เห็นไฟละเบ๊ก ไม่โคใหญ่เลยติ๊ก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  ติ๊กติ๊กติ๊กหัวเตเปอร์นะ เห็นออกหัวเตเปอร์ยังไง
ไปครับ
เดี๋ยวจกขึ้นจกขึ้นเขาไม่ได้ระเบิดเนาะเขาไม่ให้ระเบิด ไม่น้ำเนาะ
ยกไปของเอามาชม
ต้องได้
เอาไปจมมาอยู่ ยกไปครับนี่
ยังคิดเที่ยวอยู่ยังดู ขาดทุน
บอกไปครับเอามาคนครับ
มันใช่เหรอ
จับมือสากาย
ฮึกเหรอ ไม่ได้นี่คือข้างมาเลยนี่ทางบ่อย มันเหลือมันยาก ปัดนี้
เพื่อให้หนีเพื่อให้หนี
โง่ ปัดนี้ยาก เพื่อนได้ไปเขาให้รถใหม่เขาเอารถนั้นเขาได้ โอ้เห็ดหมูน้ำมันก็ น้ำมันห้อน ขึ้นบึงขึ้นบึงห้อน แง่หมูน้ำใหม่
เอาไปทำ มันก็มียัง เอาเงินคือการที่จมดินลากถอยบ่เห็น
ไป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 
ที่เงินบ่ก็เจอง่ายยัง
ฝนตก ตกในเนาะ ตกเป็น2-3 มื้อหยุดนี่บ่
นี่ฮะ
อ้าวหยุดนี่บ่ฝน
บ้า
มื้อแล้ว
ตกนี่ ตกมื้อคืนตกแรงวานนี่
ตกดีไง
โอ้ยแห้งเลยเนาะ
บ่แห้งครับ
บ่อยู่เทิงๆ พู้น
บ่ ไม่อยู่
บ้านพุ่ง บ้านโพน บ้านโพน แห้งได้ บ่มีแต่บ้านเฮานี่แหละ แต่ขาย